คู่มาราธอน สิบสี่ ปีเผยเคล็ดลับครองรักยืนยาวสถานะตอนนี้รักเมียมาก เป็นคู่ที่ครองรักกันมานานถึง สิบสี่ ปีแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวเจี๊ยบพิจิตรากับ นักร้องหนุ่มบอยพีทเมเกอร์ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เผยถึงเคล็ดลับครองรักยาวนานว่า เจี๊ยบ ชีวิตคู่ไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกเคล็ดลับครองรักไม่มีนะวันที่มีปัญหาเรามองหน้าเขา เราก็สบายใจเราเขาไม่ไปไหนแน่ๆเราต้องก้าวผ่านปัญหาไปให้ได้ บอย เราคุยกันได้ทุกรูปแบบวันที่เขาต้องการเพื่อนเราก็เป็นเพื่อน เขาต้องการสามีเราก็เป็นสามี เรื่องบางเรื่องเจี๊ยบก็เป็นผู้นำครอบครัวได้ ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าคนข้างๆยังสำคัญ เราก็ไม่ทิ้งกันภรรยาเราเขาสวยอยู่แล้วทุกวัน ส่วนผมเหมือนคนขับรถดาราทุกวันทุกวันแล้ว เรื่องชีวิตคู่ทุกคู่ก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน